หนึ่งสองสามเริ่ม
พูดไม่ออกว่ะไอ้เหี้ย
<laughs> โอเคกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Phasmophobia กันนะครับ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญเป็นเพื่อนผมเองจอห์นนี่ครับผม
นะครับจอห์นนี่นะครับผมเรียกผมว่าจอห์นนี่นะครับ
เอ๋ เอ๋จอห์นหนีเตรียมหนีผีกันเลยนะครับวันนี้อ่ะ
ใช่ครับ
<laughs> ก่อนอื่นพวกผมขอออกตัวกันเลยนะว่าพวกผมก็เพิ่งเคยเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกเนาะอาจจะแบบทำอะไรโง่ๆกึ่มๆอะไรไปบ้างก็ ขอให้ทุกคนเข้าใจกันด้วยนะครับผม อ่ะหนุ่มเนื่องจากว่าเรามีประสบการณ์มากกว่าผมบอกหน่อยสิว่าเราต้องเตรียมของอะไรบ้าง โยนทิ้งงี้เลย <laughs> แล้วเราก้มโอ้ my god
อ่าอันเนี้ยคือว่าเครื่องวัดอุณหภูมิใช่ไหม ถ้าส่องไปแล้วผีอยู่อ่ะมันจะติดลบอุณหภูมิติดลบตรงนั้นน่ะคือผีอยู่ที่ผมถืออยู่อ่ะ
อ่าโอเคเครื่องนี้ใช่ไหมให้ผมเอาเตรียมอะไร
อ่า
ผมขอ EMF ไปแล้วกันนะ
อ่า
EMF กับ Spirit Box นะ โอเคทุกคนเรา
ถูก
กุญแจมายัง ต้องใช้ปะ
ใช่ดิ ดูบันล็อก
เฮ้ยทุกคนเรากำลังจะเข้าไปอยู่ในบ้านเนาะ เข้ามาแล้วนะครับโห มืดมาก ไปด้วยตอนไปเปิดประตูไง
คลิกค้างอ่ะคลิกซ้ายค้าง ซ้ายค้าง เอ้ยประตู
อะไรอะไรอะไร
ได้ปะ ไม่ภาพมันอันนี้ภาพมันจุ่มไปเลยอะ
เออ
คลิกได้ไหมเนี่ยประตูนี้ก็ได้ที่ผมห้องนะได้ปะ
ได้ โหน่ากลัวนะเนี่ยทุกคน เชแล้วผมเป็นคนกลัวผีอยู่ดีประเด็นอะ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้โชว์หัวอะไรมากนะครับพอดีว่าผมก็ ไม่ค่อย ถูกกับเกมผีเท่าไหร่นะ เอาไว้ชั้นล่างใช่ปะ
เหี้ย
อันนี้ไฟ Hello Ghost Hello Ghost Give me a sign Hello ghost Give me a sign Fuck you <laughs> อุ้ยไม่ขึ้น
เฮ้ย
ชิบหายแล้วครับ มีห้องอื่นอีกไหมอ่ะ
อะไรเนี่ย เราไปไหน
2 ขีด
เฮ้ย
EMF 2 ขีด
นี่ ไม่มันต้องให้
2 2 2
ลงไปเลย
3ห้องนี้จอน หายไปแล้ว
เฮ้ยนี่อุ้ยตรงนี้สี่แต่มันไม่ติดลบ
ตรงนี้ไม่มีอ่ะ EMF ไม่ขึ้นอ่ะมันขึ้นตรงห้องน้ำเหรอ ห้องเก็บของปะไม่ใช่
ว้ายเหี้ยตกใจ
ที่อะไรตกใจหมดเลย
ไอ้เหี้ยขนข้าลุกเลย เปล่า
<laughs> มันปิดไฟเหรอ ไม่
ปี เปิด เฮ้ยมันอยู่ไหนอ่ะ เนี่ยมันน่าจะอยู่ข้างบนเว้ยเดี๋ยวปิด เปิด
ชั้นล่างไม่มีชั้นล่างไม่มี ไม่แก้ตรงทางเดินไว้จอน ไม่ขึ้นเลยเงียบกริบเงียบมาก
เฮ้ยมันปิดไฟยัง
Hello ghost Hello ghost Give me a sign Where are you Where are you Where are you ตรงนี้สัญญาณอ่อนจอ
ไอ้เหี้ย
Where are you Give me a sign Give me a sign Give me a sign bro come on come on guys
เออ
ไม่ขึ้นเลยครับ EMF ไม่ขึ้นเลยเมื่อกี้ขึ้นแค่2 ขีดแล้วก็นิ่งไปละ ไปเอาของอย่างอื่นมาลองไหม
หรือว่าจะ
เอาไปเอาของอย่างอื่นมาลองนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้คือมันไม่ออกมาเลยนะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนของดู มาหาของที่มันสามารถเช็คได้เนาะ
ไปผม ได้ด้วย
ผมทิ้งอันนี้ทิ้งเอ้ยเดี๋ยวผมเอานี่ทิ้งไม่ได้นี่หว่า Hello Ghost
คีบ
แต่เมื่อกี้ EMF ขึ้นนะจอนอยู่ไหนอะ
เอ้ยช่วยด้วย
อยู่ไหน
โอ้ แล้ว
อ๋อ
เอ้ยนี่449 เอ้ย2.8
ตรงนี้เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ นี่ตรงนี้อยู่
3.1
ไม่หายไปแล้ว เมื่อกี้คือมันอยู่ตรงแถวนี้เลยอะ
หมดละ
ผมว่าเราทิ้งไว้ตรงนี้ไหมมันดูเป็นไปได้สุดละ
ไม่มันเดินแล้ว
ผมทิ้ง E ไว้ตรงนี้นะ แล้วก็
นี่ตรงนี้2.9
ตรงไหน Hello Ghost Where are you เฮ้ยมันพูด มันบอกมันกำลังมา
0.7
นั่นไงเฮ้ย
อุ้ยนี่ไงเฮียผีเด็กผีเด็กผีเด็กโอ้กูเห็นมึงแล้วกูไม่กลัวมึงแล้วทีเนี้ย
กูกลัว กู <laughs> กลัว
เห็นมึงแล้ว อย่างแรกนะคือมันตอบถ้ามันตอบอะเราไปติ๊กด้วยว่ามันตอบ ก็สมุดไม่รู
อยู่ตรงไห้นนะ ตรงไหนนะตอน
ตัวเจ
J R ฮะ EMF ไม่ใช่Ghost Spirit Box EMF level 5ไม่ถึงปะ
ยิ้มให้อยู่ ยิ้มให้อยู่ไหน
ไม่ Spirit Box อย่ากาออกดิ EMF level 5ใช่ เฮ้ยกานี่มันคือเอาออกหรือว่า ไม่เก็ตอะกานี่คือเอาออกหรือว่าไม่เอาออกอะ
แบบ เฮ้ยเดี๋ยวละ
คืออะไร
คือ กาคือติ๊ก
กาคือการติ๊กใช่ปะ
กาก็คือเหมือนติ๊กถูก ใช่
งั้นก็ EMF level 5ไม่ใช่แต่ Spirit Box ก็ใช่
B โอเค ก็ เฮ้ยไปดูสมุด
ให้จอนเตรียมไปถ่ายรูปได้ปะทำเราเห็นแล้วใช่ปะ กล้องถ่ายรูปเตรียมหน่อย
รอไปเลย
แล้วก็ไฟฉาย ขอไฟฉายลายนิ้วมือนะ
น่าจะ ไม่เขียน อุ้ยเชี่ยมันแห่ใส่ผมเลออน
กระซิบใช่ปะมีกระซิบใช่ปะ
ใช่ใช่กระซิบ
กระซิบนะSpirit Box EMF ไม่ใช่เลเวล5มีเสียงกระซิบ สองอย่างละตอนนี้เหลือแม มอลโล
ติ๊กอันไหนมั่งนะต้องติ๊ก Spirit Box แล้วก็
Spirit Box กับGhost Whistle ข้างอันที่อยู่ด้านหน้า Spirit Box อะ
ข้างหน้า
Hello Ghost Hello Ghost Give me a sign Give me a sign
นี่ ข้างในข้างในข้างในทางบ้าน
Give me a sign Ghost Where are you Where are you Give me a sign
เอ้ยสามสักขีดนะ เยี่ยมทำจานตก เนี่ยพอผมเดินชิดเนี้ย มันอันนี้ด้วย สาม ย้อน
Give me a sign Where are you
ได้
มีรอยนิ้วมือปะมีไหมลงจานมีปะ
ต้องส่อง ไม่ได้
ไม่มี ช้อนตก ไม่มีรอยนิ้วมือ ทำของหล่นได้นี่ใช่ปะ
รุ่นได้ไม่รู้
ออฟมันมีคำว่าออฟอยู่อะออฟคืออะไรอะ ลูกโลกผี What the fuck ออฟนี่น่าจะแบบโค้ทำของตกปะ ใช่ปะ ผมว่าใช่ว่ะอ่ะเหลือสุดท้ายแล้วจอนระดับแม่ ออกเลยไหมออกเลยไหม ผมว่าแม่ เอาไงกลับเลยนะ
ออฟ ออฟอันไหนอะออฟอะ
ORB อ่ะ
อ๋ออ๋อท้ายเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่ Hello Ghost Give me a sign Where are you จอนถ่ายรูปได้ปะต้องถ่ายรูปอ่ะ
แล้วแหละ มันถ่ายไม่ทันอะมันออกมารอบเดียวเองอะที่วิ่งนะ
ไม่ก็เข้าไปอีกรอบเดี๋ยวผมเรียกมาให้ Hello ghost where are you
8.4
Where are you
6.2
Give me a sign
5.
Give me a sign
4.
Where are you อยู่ไหนออกมาไอ้หนุ่ม จอนปิดไฟปะ มันปิดไฟมันปิดไฟ Hello ghost Fuck you man Where are you Give me a sign Ghost give me a sign Give me a sign Where are you ไม่ตอบอ่ะไม่น่าจะได้รูปอ่ะงั้นก็ พอแค่นี้แล้วกันเนาะ ไม่มีรอยนิ้วมือ ระดับแม่มาสรุปตรงไหนอะ
ก็คือตรงเราวง
สรุปยังไงนะ
นะ อ่า ติ๊ก
โฮม ติ๊กตรงไหนเอ่ย พ้นจากเงื้อมืออ๋อคือต้องไปโดนล่าแล้วก็รอดอะจอน
แล้วก็ต้องปิด
ใช่ครับต้องปิดไฟผมทิ้ง
เพราะว่ามัน ก็ต้อง ล่า ล่าเราได้
อู
แม่แล้วล่ะ
้พร้อมล่าจัดจัด เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องเอานี่มาก่อนดิ ต้องเอา ไอ้นี่มาเรียกด้วย จอนเตรียมถ่ายรูปนะ
ไม่มันคือแม่แล้วเว้ยไม่ต้อง ไม่มี quest ใน
Hello ghost give me a sign Give me a sign Where are you Ghost where are you Where are you ไอ้หน้าโง่
สาม มัน
Where are you I'm here มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เอ้ย ใช่มันอยู่นี่ สองที่เนี่ย
Give me a sign อย่านะกูกลัวนะ จอน
อืม
สี่เหรอ 2 Give me a sign. Come on bro. Come on ghost. Come on. Fuck you. Fuck you bitch. Fuck you ghost. Give me a sign ไอ้น้อง Where are you? Give me a sign. Come on. Come on.
9
Come on. Come on. Give me a sign. Show yourself.
ไฟ
มันบอกโอเคอ่ะหมายความว่าไงอ่ะ
ไม่รู้มัน
Give me a sign. Show yourself. ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เออ 5.6 โอ้ยเหี้ยกูโดนหวยเอ้ยเลออน
อุ้ยเชี่ย ตายเหรอรอดไหม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายไฟกระพริบ
รอดใช่ปะ
มันมาทำเสียงมันมาทำเสียง แล้วไฟก็กระพริบ
แล้วผมออกมาพอดีเลยประเด็นอ่ะ
2.2เหี้ย 99แล้ว เหี้ยไม่อยู่ เดี๋ยว ไปแล้ว
Give me a sign. Show yourself. Where are you? Come on bro. ไปละ
Where are you from?
ไม่ไหวคนดูไม่ไหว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 
เฮ้ย 3.2 แล้วของผมอ่ะอีกหน่อยเดียวเองเอาหน่อยก็ได้เว้ย
เอาจริงเหรอ
ยิงอยู่นอกอะไรเดี๋ยวเข้าไปคนเดียว
โอเคเดี๋ยวดูอันนี้ให้เขาเรียกว่าอะไรนะกราฟ อุ้ยจอน4ขีด
อุ้ยโดน
9 10 10 10
ไฟพิษ แล้วนะพอแล้วนะ
10เลย10ยาว
เฮ้ยมันปิดประตูขังผมโอ๊ย
รอดปะ
อยู่ไหนกันแย่อ่ะ
กลายเป็นศพไปละโชคดีจอน
เจอหนึ่ง เดี๋ยวผมนะไปครับไปภารกิจผ่านปะ เยอะปิดประตูอัดหน้ากูเลยสัตว์เออเป็นวิญญาณอยู่นะ
โดนแดก คนน่ากลัวไม่ไหวแล้วว่ะ
เหี้ย
ให้ผมได้5 เหรียญวะ ครับแบบที่3ครับแบบนี้เราจะแก้มือจากแมปที่แล้วเนาะ เป้าหมายเราไม่ขออะไรมากขอแค่ว่า รู้ว่ามันคือตัวอะไรแค่นั้นก็พอครับ แค่เตรียมของก่อนนะครับทุกคน จอนเตรียมนี่ได้ปะ กล้อง
ไม่ผมจะเอาอันนี้ตั้ง อันนี้ไปตั้ง
อ๋อโอเค จะเปิดประตู ล็อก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  เรื่องกุญแจเอ้า ไอ้หนุ่มไม่รอเลย อาจจะเงียบๆนิดนึงนะครับพอดีว่า มันต้องใช้สมาธินิดนึงเนาะ อาจจะไม่ entertain อะไรมากนะคุณดูพอดีว่ามันก็ แบบมันก็ไม่น่า entertain เท่าไหร่นะพูดถึงอ่ะ
มันดึกแล้วครับ
ใช่ครับตอนนี้ก็ดึกแล้วด้วย เดี๋ยวผม เปิดให้ทุกคนดูก่อนนะว่าผมอัด เกมนี้ตอนเวลาเท่าไหร่ นี่นะครับ เอ้ยไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ต้อง Windows Tab ปะ ไม่ใช่Ultimate Tab อะไรนะ Shift Tab เหรอ อุ้ยจอน เนี่ยคนดู ตีสองห้าสิบเอ็ด เนาะกำลังอัดคลิปเลย อ๋อไม่เห็น ไม่ขึ้นว่ะ แต่ตอนนี้คือ ตีสองห้าสิบเอ็ด นะครับอัดคลิปอยู่ โคตรนะโอ้ยเนาะ กลัวแล้วเนี่ยแต่หนุ่ม
ลืม
ไม่ขึ้นอะไรเลย
ปิด
ตรงนั้นมีสัญญาอะไรบ้างไหม ตอนนี้คือผีมันปิดไฟนะครับ โคตรจะน่ากลัวเลยอะ ขนลุก Hello Ghost What's your name?
What's your name? What's your name? Hello ghost, where are you? Where are you? ไม่ตอบ EMF ไม่ขึ้นเลยจอน
ไม่ขึ้นเลย
Where are you? Show yourself.
ออกมาแน่อ้าย
ออกมาแน่อ้ายไม่ใช่ละ อุ๊ยอุ๊ยไฟกระพริบไฟกระพริบไฟกระพริบมันล่ามันล่ามันล่า ออกเลยออกเลย <laughs> ออกก่อนเลย
ไปกับพี่ตรงไหนอ่ะ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้สัญญาณเยอะด้วยจอน Hello ghost
ที่ไหน
where are you?
6 ในห้องคอม
ผมว่าห้องนี้ว่ะ Where are you? Give me a sign.
14ห้องนี้14 13
Where are you?
ไอ้ประตูนี้เปิดได้ ไปดู ห้า
Hello, it's me. ขออนุญาตไปเปลี่ยนของนะครับ EMF ดูจะใช้ไม่ได้วะจอน
เฮ้ยตั้งอีห่ามึงจะบิ้วอารมณ์ไปถึงไหนเนี่ย
<laughs> เอาเป็น อะไรดีอะสมุดเอ้ย อันนี้
มาดิเอ็นกว่าแล้ว
ผมว่าอยู่ในห้องนี้ชัวร์ Hello ghost, where are you? Where are you?
Give me a sign. Come on. Show yourself.
ไปชั้นล่างไหมชั้นล่างแถวชั้นล่างอะหน้าประตู
Give me a sign. ตรงนี้สัญญาณขึ้นเยอะมากเลยของผมอะไอ้เครื่องคุยอะ Spirit Box อะ
เท่าไหร่อ่ะขึ้นเท่า
เมื่อกี้ขึ้น110 110 120 90แถวเนี้ยนะแถวไอ้ห้องเนี้ยขึ้นเยอะมากเลย ไอ้เครื่องนี้เปิดยังไงอาจารย์ เนี่ย
ต้องกด C แล้วก็ F
C แล้วก็ F อ๋อ
เดี๋ยวคือไม่
Hello ghost
อย่างแล้ว
Where are you Where are you Give me a sign.
เฮ้ยเครื่องนั้นอยู่ไหนวะ EMS อ่ะ
เฮ้ยผมยัดมาในรถละมันดูไม่ค่อยได้ใช้อะ
อยู่ตรง EMS นี่อันนี้หาไม่เจอเลยว่ะเจอ
ไม่เรากดย่อทำไม
ไป เนี่ย
ไม่ขึ้นเลยอ่ะผีไม่ดุเลยอ่ะ แป๊บนึงนะ มันมีอะไรบ้างไหมที่แบบไม่ดุอ่ะ Finger ลายนิ้วมือปะ
ที่มันมีเยอะมากเลยเว้ย จัก ค่าสมองลดปะ ไม่ลดเลยเว้ย
มันไม่มาเลยอ่ะ
ของผมมันลดเยอะสุดแล้วใน70
โอ้รถเยอะเหรอ
ใช่
คนอยู่แถวไหนอะ
เดิน ไปจะถึงครัว
ครัวเหรอ
ครับ มาเรียกมา
ผมได้ยินเสียงตรงเนี้ยคืออะไรอะ โอ้ยมันเอาแล้วจอนผมมันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอามันเอาแล้วมันเอาแล้วแน่ Where are you
ไม่ขึ้น
สมุดใช้ไงอะ
จำเลย แต่ต้องหาจุดที่ผีอยู่ เดินหรืออะไรก็
แม้ว่าจะไม่
พี่ออนใครปิดประตู
ตรงไหน
ในห้อง
ห้องไหน
ห้องนอน
ห้องนอนเหรอ ปิดประตูเหรอหนุ่ม
ไม่ที่ผมได้ยินเสียงว่า เฮ้ย ขีดเองอะไปแล้ว
ห้องน้ำ19 องศา
เฮ้ยห้องน้ำจริง
ห้องน้ำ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  Hello ghost where are you Where are you?